สำหรับคนที่กำลังมองหาในรุ่น GR Yaris ก็มีรถพร้อมส่งมอบเลยนะคะ สีดำเท่ๆสปอร์ตแบบนี้จะได้เป็นตัว Performance ค่ะ GR Yaris นะคะ ได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ซีซี จะเป็นเครื่องยนต์ สาม สูบที่ได้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้าค่ะ ขนานนามนะคะว่ามีแรงม้ามากที่สุดในโลก ในเครื่องยนต์ขนาด สาม สูบค่ะ ศูนย์ถึงร้อย ใช้เวลาเพียง ห้าจุดห้า วินาทีเท่านั้นเอง ตัว top speed ทำความเร็วได้สูงสุดถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คันนี้จะมีชุดแต่งรอบคันนะคะ จะเป็นตัว GR ไม่ว่าจะเป็นตัวกันชนหน้ากันชนท้ายนะคะ แล้วก็สเกิร์ตด้านข้างค่ะ ส่วนล้อแม็กก็จะเป็นล้อเลค่ะทำให้มีน้ำหนักเบา ขนาดของแม็กนะคะ สิบแปด นิ้วค่ะ มีคาลิปเปอร์เบรกที่เป็นตัว GR Sport ด้วยค่ะ จะมี GR ทั้งภายนอกแล้วก็ภายในอย่างก็จะมาออปชั่นเต็มๆเลยค่ะ มีตัวหน้าจอขนาดใหญ่จะเป็น เจ บี แอล พร้อมกับเครื่องเสียง Surround นะคะ ทั้งคันเลยค่ะ Head Up Display ค่ะทำให้เราไม่ต้องละสายตาออกจากถนนนะคะ ราคาพิเศษเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ก็มีแคมเปญดีๆ มากมายเลยสำหรับผู้ที่สนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถาม หรือว่าให้ก้อยส่งรายละเอียดเพิ่มเติมทางไลน์ได้นะคะ แล้วพบกันค่ะ